สวัสดีครับ วันนี้เซียนปลาขาวสิพาเบิ่งเพิ่นเล่นเบ็ดสามยายครับ เบิ่งว่าเพิ่นได้ปลาบ่ เพิ่นเฮ็ดเนี่ย
เอามาเด้อ
เฮ็ดเนี่ยเองเลย
เบิ่งหลายๆ เขาเบิ่งว่าผู้ใดจะได้ดู
เบิ่งเอากัน เบิ่ง เบิ่งครับ สามมัน สามสิง สาวสามคนเล่นเบ็ด ว่าผู้ใดสิได้ปลา เบิ่ง มือผมจะเบิ่ง ได้อยู่ครับ โอ้ พูดอะ ได้หลายเติบแล้วนี่แหม ปาดโธ่ นี่ครับ นี่ผู้หนึ่ง เราได้อีก
เอาปลากัน
ได้อีกผู้หนึ่ง นี่ครับ เนี่ย ผมพูดอะ โอ้ย อยาก โอ้ย คักหลายวะ เออ เอา เอา เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งบาดเลย เบิ่ง โอ้ นั่นนะครับ เบิ่งเอาบาดเลย นี่
เดี๋ยวเบิ่งได้ อย่าหัวขวด
เอาเนาะ เอาทั้งนั้นเด้อบาดน่ะ ทั้งนั้นตีเบ็ดบาดน่ะ เอาครับ เซียนใหม่นะครับนั่นน่ะ เซียนใหม่ คนสุดท้าย เออ
ไอ้จนไป
เอา สู้ๆ กันดู เอา นี่เซียนเก่าแก่เพิ่นครับ อันนั้นเซียนใหม่ อันนี้ยายนี่
เข้ามา
เออ เขาก็มา เดี๋ยวเพิ่นเอาเขามา เราก็ได้อยู่เด้อครับเนี่ย ได้อยู่ สามคน ได้ทุกคน เล่นปลาขาวครับ
ปลาบึกบ่เล่นดอก เอาบ่ขึ้น
โอ้ ปลาบึกบ่เล่นดอกซั่น
มันดึงบ่
ครับ ขึ้น มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่ง
เฒ่าแล้ว
บ่แม่นแต่ผู้ชายได้เล่นเบ็ด ผู้หญิงก็เล่นได้เด้อนะ
ภาษายังเล่นฮอดผัวฮอดเมียเขาได้
แหน่อีกแล้ว เว้าไปอีกแล้วบัดเนี่ย เล่น เออ เอาเลย เอาที่สบายใจเจ้าโลด เบิ่งหน้าตา เออ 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 ครับ ปั้นเหยื่อ ปั้นเหยื่อเองตีเอง ปั้นเหยื่อเองตีเอง นักเลงพอบ่
แหม นักเลง
เออ ปั้นเองตีเอง นักเลงพอ
มาเล่นแต่เบ็ด เล่นผัวเขา
เออ พูดนะ เอ้ย
ถ้ามีคนมา
เบิ่งเอาโลด
คนมาก็
เอา ยาย ยายกินแล้ว นี่ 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 กินแล้ว นี่ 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 โอ้ ยายนั่งเบิ่งซื่อๆ นี่แหม ติดแล้วบาดเนี่ย
มาดูคนแก่
เออ มา <laughs> ติดแล้ว เอาบ่ทันแล้วพี่น้อง เบิ่งเอาบ่เนี่ย เอาบ่ทัน ติดแล้วบาดเนี่ย เออ
มาดูคนแก่ติดเบ็ด
เอาเบ็ด เอาเบ็ดบ่ทัน บอกว่าปลากินแล้ว เอาเบ็ดบ่ทันบัดน่ะ เอาเบิ่ง ลาวดึงครับบัดน่ะ เอาเบิ่ง เบิ่งยาย เบิ่งยายดึงเบ็ดบัดน่ะ เอา เอา ขาดแท้ๆ แล้วบัดน่ะ เอา ขาด ครับ เบิ่ง โอ้ ม่วนแท้เลยครับ แต่สามคนเพิ่นก็ยังม่วนกันเลยเนี่ย เออ ขาด ดึงขาดเลยล่ะบัดนี้ ขาดเลยบัดนี้ เอา เอา โอ้ หลุดแล้วเว้ย โอ้ ยังติดปลามาอีกอ่ะ โอ้ สอง สองเลยบัดเนี่ย โอ้ ยายอ่ะ ยายสุดยอดเลยว่ะ ยายอะ โอ้ ยายสุดยอดเลย ได้สองตัว โอ้ นี่ขนาดติดยังได้สองตัว <laughs> เด้อ อ้าว หนึ่งตัวลงไปแล้ว เอาตัวที่สองมานะ มาเก็บเอาตัวที่สอง เอา เบิ่งดูครับบาดเนี่ย โอ้ สองตัวเลย นี่ครับ บาดเนี่ย โอ้ย เฮ็ดเหยื่อเอง เฮ็ดเบ็ดเอง ไว้พูดได้ยากเลยนะครับเนี่ย เนี่ย เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่เนี่ย โอ้ย เอา อันนี้ ติดสองตัวพุ่นเลยยาย โอ้ เจ้าคือหมานแท้ เอา เออ นั่นครับ นั่น นั่น ขึ้นมาอีกแล้วนี่ โอ้ บ่ถึก เออ เอา ขวัญยายดีแล้วนะ โอ้
เองทำเองชงเองเตะ
ทำเองชงเอง เออ นักเลงพอ นี่ครับคืออันการหากินของชาวอีสานบ้านเฮาครับ แต่ว่าบ่ว่าแต่ว่าผู้ชายผู้หญิงครับ เพิ่นเล่นเป็นเบิดเลยนะ เห็นบ่ครับ เบ็ดแบบนี้ ช่วงนี้ปลาน้ำกำลังหลาย น้ำกำลังลดลงมา นี่ครับ น้ำกำลังลด เออ ปลาหลายครับซั่นนะ นี่ครับ สะดุ้งเพิ่นก็ยกไว้เลย เพราะว่าน้ำมันน้อย เพิ่นเลยมาเล่นเบ็ดบัดนี้ นี่ ตัวนึงอ่ะ นี่ เห็นบ่ครับ โอ้ กินดีอยู่อะเนาะ
บ่ติดดอก
บ่ติดเด้ โอ้ มันยับไปซื่อเลย โอ้ นี่ครับ มัน เบ็ดนี่มันเป็นเนี่ย แล้วก็เอาเม็ดโฟมใส่ <laughs> เสียงยายแล้วหัว โอ้ย ยายเจ้าก็มาเสียงน้อยแท้
เสียงเสียได้ 3 ปีแล้ว
ยายเสียงเสียได้ 3 ปีแล้ว มื้อใดสิได้เอาคืนมาบ่เนี่ย
มันบ่คืนให้ ไปหาหมอแล้วก็แล้ว
โอ้โห เล่นไปจนเสียงแหบเสียงแงง
หัวคนปลาไหล
เออ นี่ครับ นี่ครับ วิธีปั่นเหยื่อของเพิ่น นี่ครับ สไตล์ของผู้หญิงเพิ่นครับเนี่ย นี่ครับ เพิ่นเล่นเบ็ด นี่แหละครับ เพิ่นเล่นกันแบบม่วนๆ ครับเนี่ย แต่ว่าตะกร้อน่ะขาดหลายแล้วแม่นบ่ คู่ละจักอันแล้วเนี่ย คู่ละแปดเก้าแล้ว
นับบ่ไหวแล้ว
นับบ่ไหวแล้วนะครับ
ลงบ่ ลงเซินบ่ไหวหนาว
เออ ลง นี่ครับ
สิให้อันลงเอาบ่ลง
เอา เบิ่งครับ เบิ่งยายสิตีเบ็ด พูนนะครับ มีแต่ฝีมือทั้งนั้นเลย นี่ครับ เบิ่งเล่นเบ็ดครับ ผู้หญิงนี่มีความอดทนกว่าผู้ชายเลยครับเนี่ย พุ้นครับ เบิ่งดูพุ้น เออ ไม่หยังวะเนี่ย เอาแล้วเหลือ ถิ่มแล้ว
บ่แม่นเหรอ ดึงกระพืดเหรอ
โอ้ แม่นแท้วะ โอ้ แม่นแท้วะเนี่ย โอ้ นะครับ เนี่ยครับ ตีไปด้วยกี้เลยก็กิน
สร้างบ่ได้
แล้วหัว
สร้างบ่ได้
โอ้ บ่แม่นจั่งซั้น บ่ บ่ได้ว่ากัน เออ แล้วครับ แล้วครับ มันก็ม่วนกันอีหลีเด้อเนี่ย สามสาว โอ้ สามยาย ครับ
ตอนคุบปลา
เออ ตอนคุบปลาตกน้ำก็มีครับเนี่ย นี่ครับ เพราะว่ามันสั่นเนี่ย เนี่ย ปลามันตกลงแล่นคุบกันก็มีครับเนี่ย นี่ครับ เราเฮ็ดท่าไว้ดีๆ แล้วก็นั่งรอกัน
ลางมื้อหัวสักลงน้ำพุ้น
เออ เนี่ย ลางมื้อหัวสักลงน้ำซั่น
คุบปลา ยายท้องกันว่าจะขึ้นมาเปียกบ่ย้อนเนาะ
ตัวนี้มันคือสายเข้มขึ้นนึงแท้ นี่น้ำมันแห้งเลยเด้อเนี่ยยาย
แห้งด้วยจังซั่นแต่คือว่าก้มตักน้ำบ่ได้
เดี๋ยวพุ่นละเสียบไม้แล้วเบิ่งไม้ดู เสียบไม้ไว้ มันหลุดลงอย่าว่าขาด
ครับ
นิ้วมือแล้วเด้อน่ะ เขาเดียว
อุปสรรค อุปสรรค อุปสรรคของมันนี่ น้ำแห้งนี่ ไม้มันโผล่ขึ้นมาแล้วยายเนาะ มันเลยติดตอหลายเลยสนุก
น้ำแห้งลง
เออ สนุกอันยักเบ็ดมันบ่
ไม้ก็อยู่
น่าๆๆๆ ตัวนี้เอาแล้วนะครับนี่ นี่ ตัวนี้เริ่มเอาแล้วนี่ มันเริ่มยับ เดี๋ยวครับ จะเบิ่งอีกครับ
หนึ่งบาทสองบาทสามสิบบาท ใครนั่นน่ะ ถ่ายไปเป็นอัน
เออ โอ้ เสียงไหม <laughs> เสียงมาตรฐานแท้วะ
ถ้าปล่อยเสียงเล่นนี่เข้าไปในโรงงานนี่มันว่า โอ้ย อีแม่นี่นะว่าที่นี่
เออ เอ้ย คักหลายเนาะ
บ่ได้ไปถ่ายวิดีโอแล้ว
<laughs> ตายยาย ตายยาย เอาอีกแล้วติเด้อ โอ้ คือบ่
บ่ บ่
โอ้ ยับไปซื้อ ครับ ครับผมก็
เอาแม่ยาย
เออ เอาเลยยาย เร็วเร็วเร็ว เร็ว นั่นน่ะ โอ้ย โอ้ย เรียบร้อยอีกแล้วครับเนี่ย นี่ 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 ยาย โอ้ ยายเราได้เลย ว่างั้นสอง บัดนี้หนึ่งติบัดเนี่ย นี่ครับ ความสุขของเพิ่นเนาะครับเนาะ ผมก็บ่มีหยังหลายครับ ผมก็ขอจบคลิปลงแค่นี้ เซียนปลาขาว สวัสดีครับผม